Hoy quiero decir que ya terminé el reto del español. สวัสดีครับทุกๆคนผมออร์แกนครับผม ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมที่หายหน้าหายตากันไปหลายๆวันเนาะเนื่องจากตอนนี้โรงเรียนเปิดเทอมแล้วนะครับแล้วผมเป็นหัวหน้าห้องและสภานักเรียนครับผมต้องใช้เวลาในการทำกิจกรรมที่โรงเรียนค่อนข้างนานครับผมจึงไม่มีเวลาในการมาถ่ายคลิปนั่นเองครับผมแต่เรามาเข้าเรื่องของเรากันเลยดีกว่า วันนี้ผมก็จะมาสรุปในการเรียนภาษาสเปนของผมในระยะเวลาหนึ่งเดือนนะครับผมเอาล่ะครับถ้าใครพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับผม Buenos días todos. Hoy quiero decir que ya terminé el reto del español. Ahora puedo hablar el español, por supuesto. Pero mi problema es todavía no lo hablo perfectamente, porque lo estaba practicando solo para una mes y ahora me parece que aún tengo muchos errores en mis expresiones. Por eso necesito tus ayudas a corregirlos. Si los buscáis en mis vídeos, ayúdame a escribirlos en comentario, por favor. Eso es todo para hoy. Muchas gracias todos. Hasta luego. ก็จบกันไปแล้วนะครับทุกๆคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้แล้วผมบอกเลยว่าผมรู้สึกดีใจมากเลยนะครับทุกๆคนที่ตอนนี้ผมพูดภาษาสเปนได้แล้วนะครับแล้วผมเชื่อมั่นว่าทุกๆคนก็ทำได้นั่นเองครับผมเพราะว่าขอแค่เราเข้าใจภาษานั้น เราก็จะทำได้อย่างแน่นอนครับผมผมเชื่อมั่นว่าอย่างนั้นนะครับแล้ว challenge ถัดไปที่ผมจะทำก็คือการพูดภาษาอาหรับในระยะเวลาหนึ่งเดือนครับผม ถ้าใครอยากติดตามชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ผมหน่อยนะครับผมทุกๆคนเอาล่ะเราก็มาลุ้นกันเลยดีกว่านะครับว่าภาษาอาหรับในหนึ่งเดือนของผมจะเป็นยังไงสำหรับคลิปนี้ Adios.